สวัสดีครับ คลิปนี้พี่จะมาแนะนำกีตาร์ที่ราคาต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ที่น้องๆหลายคนบอกว่ามีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ซื้อกีตาร์ตัวไหนได้บ้าง ตัวนี้ก็คือพี่ไปกองมาแล้วใน Shopee นะ เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ที่ตรงข้างล่างนี้ น้องๆกดตามไปซื้อได้เลย ถ้าใครสนใจนะ ตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์ไซส์มาตรฐาน สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปพี่ปุ้ยสอนจับคอร์ด สี่ คลิปแรก พี่ปุ้ยใช้ยี่ห้อทาคามิเนะตัวนั้นประมาณ สามหมื่น สามหมื่น นิดๆนะครับ แต่ตัวนี้ราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็มี หนึ่งพันห้าร้อย ด้วย ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดเป็น หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเราจะเป็นกีตาร์โปร่งธรรมดาไม่มีภาคไฟฟ้า แต่ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ที่มีภาคไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็จะราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เพิ่มตังค์อีกประมาณ สามร้อย แต่ถ้าเป็นพี่นะ พี่จัดไอตัว หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ ตัวเดียวคุ้ม มีให้เลือกหลายสีด้วยนะ มีสีดำนะครับ สี sunburst สีเทา สีน้ำตาล ตามแต่น้องๆที่จะชอบว่าเป็นแบบไหน เป็นเคลือบด้านด้วยนะครับ ให้ความรู้สึกหรูหราอ่าตามสมัยนะครับ ตัวนี้พี่ปุ้ยกรองคือมันมีการการันตี Shopee ด้วยนะครับ ประกันคืนเงินหากไม่ได้รับสินค้าเนาะ แล้วก็พี่ไปดูว่าร้านนี้เขาเป็นร้านที่แนะนำจาก Shopee ด้วยนะครับ เป็นร้านแนะนำ เป็นร้านที่มีเรตติ้ง สี่จุดเก้า เลยนะครับ เกือบเกือบเต็มพูดง่ายๆอ่า อันนี้พี่ก็เลยไปกองมาให้นะครับ ตัวนี้คือมันจะมีเหล็กขันคอด้วยนะครับ เราจะสามารถที่จะปรับนะครับ ปรับอ่าเวลาสายสูงสายต่ำตัวนี้ก็มีเหล็กขันคอให้ด้วยนะครับ งานดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องๆก่อนซื้อก็ให้ไปดูรีวิว คนนี้เขาบอกว่ามีของแถมด้วย มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ ครบเซตนะครับ โอ้โห รีวิวแบบห้าดาวตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่น้องๆที่กำลังเริ่มเล่นกีตาร์นะครับ อยากเอากีตาร์มาลองฝึกเล่นดูนะครับ ไม่อยากลงทุนเยอะนะครับ ตัวนี้ก็คือในงบไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท พี่ว่าตัวนี้น่าจะคุ้มที่สุดละ เท่าที่พี่ไปดูมานะครับ แล้วก็ตอนนี้พิเศษคืออ่า YouTube เขาจับมือกับ Shopee เนาะเขาสามารถให้พี่สามารถแปะตะกร้า เพื่อที่ว่าจะแนะนำสินค้าให้น้องๆที่สนใจได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพี่ก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือเป็นที่ปรึกษาด้วยนะน้องๆหลายคนถามมาหลังไมค์บอกว่าพี่ครับมีงบประมาณเท่านี้ โดยเฉพาะในไลฟ์ตอนที่พี่ปุ้ยไลฟ์ใน TikTok อ่ะคนถามมาโคตรเยอะนะครับแต่พี่ไม่สามารถแปะตะกร้าแบบนั้นได้ใน TikTok แต่ YouTube มันทำได้ไง เพราะฉะนั้นช่องทาง YouTube ใครที่ตามพี่ใน YouTube ก็จะเจอคลิปแบบนี้เป็นประจำนะ ต่อไปนี้คือไม่ว่าจะเป็นสายกีตาร์พี่ใช้อะไร สายแจ็คพี่แนะนำตัวไหนให้พี่ไปส่องให้หน่อยอะไรเงี้ย บางคนพอพี่แนะนำไปซื้อยี่ห้อนี้ครับ อ่ะพอตามไปซื้อในคลิปจริงๆ ไม่รู้ร้านไหน อ่าไอของจริงของปลอมของดีไม่ดี อันนี้ก็เลยบอกว่าให้พี่มากรองให้หน่อย พี่ไปกรองมาให้แล้วนะ จากอันแรกที่พี่ต้องกรองคือ หนึ่ง มันจะต้องมีเหล็กขันคอ สอง นะครับ มีฟังก์ชันให้เลือกครบมีทั้งโปร่งมีทั้งไฟฟ้าพูดง่ายๆคือถ้าเป็นพี่จะซื้อพี่จะมองตัวไหนในคุ้มค่าที่สุดเพราะฉะนั้นหลายคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะดูลังเลนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือพี่มากองให้แล้วก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่ง ส่วนใครสนสงสัยน้องๆจะเห็นปุ่มแชทตรงนี้ เนี่ยปุ่มแชทเลยนะครับเราสามารถกดปุ่มแชทแล้วก็ทักไปถามร้านค้าเขาได้เลยนะครับว่าเขามีบริการเก็บเงินปลายทางโน่นนี่นั่นยังไงมีของแจกของแถมอะไรบ้างนะครับใครที่มีคูปอง Shopee นะครับเก็บคูปองหน้าหน้าเพจหน้าแอป ก็สามารถ ใช้คูปองนั้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงลดโปรโมทสินค้าโน่นนี่นั่นแต่ตัวนี้ตอนนี้พี่รู้สึกว่าเขากำลังลดราคาอยู่ณวันที่พี่ลงคลิปนะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองกดเข้าไปแล้วก็สอบถามดูนะใครชอบใจสีไหนก็ถูกใจยังไงก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับส่วนได้ผลเป็นยังไงใครซื้อมาแล้วคุ้มไม่คุ้มยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ครับก็หวังว่าคงจะถูกใจสำหรับน้องๆที่กำลังหากีตาร์โปร่งอยู่ในราคางบที่ค่อนข้างถูกเลยนะครับแล้วก็ได้ฟังก์ชันครบได้กีตาร์ไซส์มาตรฐานด้วยนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของกีตาร์มือใหม่นะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับว่าพี่ปุ้ยจะเอาสินค้าตัวไหนมาแนะนำอีกนะครับในมุมมองของพี่นะครับ พี่จะเน้นคือถูกและคุ้มค่านะครับอ่าใครที่สนใจก็อยากให้พี่แนะนำอะไรเพิ่มเติมอยากให้พี่ไปส่อง product ตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเดี๋ยวพี่จะไปส่องดูแล้วก็กรองมาให้คัดเอาแต่สินค้าที่มีคุณภาพมาบอกกล่าวน้องๆในโอกาสต่อไปนะครับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ